หมากฮอสขั้นเทพออนไลน์ กระดานที่1ครับเดินก่อน เจอคู่ต่อสู้แต้ม 2,200 กว่าครับ เล่นตัดหน้า เป็นตัดหน้าทรงธรรมดา ไปแบบนี้ครับ จังหวะนี้ก็ต่อ2ขึ้นไปครับ ตรงนี้ไล่กินเลยครับ จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้เดิน15มา19นะครับเราก็เดิน20ไป16ก่อน แต่ในเกมนี้เขาแทรกกิน ทำอะไรไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เสมอกันไป ไปดูต่อกระดานที่2ครับ อยู่ในช่วงเปิดมาครับเร็วหน่อยครับ เราเล่นเป็น3ตัวเรียงนะครับ คู่ต่อสู้มาตรฐาน จังหวะนี้คู่ต่อสู้ต้องต่อลงมา หรือเดิน32มา27ถึงจะเสมอแบบนี้ผิดแพ้ครับ ขึ้นไปครับเตรียมเจาะลงตากดคู่ต่อสู้ปิด ไปแบบนี้ครับ ตรงนี้หมากคว่ำแพ้หมดแล้วนะครับ แทรกกิน เปิดแรกครับ แทรกกินครับ กระดานที่3ครับ เจอแต้ม 2,300 กว่า คนนี้โปรแกรมนะครับ ไปแบบนี้ครับ ตัวนี้ตามไป เป็นแต้มจิ้งจกนะครับหมากคว่ำ แต้มนี้เซียนเด้งชอบเล่น เจาะ2ไปเลยครับ เอาฮอตมากดกิน ถ้าเป็นคนเดิน ปลายเราได้เปรียบนิดๆนะครับตรงนี้ พยายามไหลเบี้ยขึ้นไป แต่ถ้าเรารู้ว่าเป็นโปรแกรมนะครับเล่นกับโปรแกรม พยายามตัดเสมอให้เร็วที่สุด ไปครับเตรียมต่อฮอต ต่อไปเลยครับ เสมอกัน กระดานที่4ครับ กระดานสุดท้ายเดินก่อน จังหวะนี้เราจะตัดก็ได้นะครับ หรือเดินแบบนี้ก็ได้ ขึ้นไปก่อนครับ แล้วก็ต่อแบบนี้ ต่อขึ้นไปอีกตัวครับ ไปแบบนี้ครับ ต่อลงไป ถ้าเราเดินถูกโปรแกรมก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ มาถึงตรงนี้ก็เสมอกันนะครับ ปลายกระดานทำอะไรไม่ได้นะครับเหลือ 2-2